สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ อ่า เป็นไงบ้าง <coughs> จะพยายามมาพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆ อย่างน้อยสักสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเนาะ อ่า เพื่อเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยน อย่าว่าเป็นการสอนเป็นอะไรเลย นะครับ อย่างที่บอกเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยน พูดคุยกันดีกว่า ตามภาษาของคนที่แบบ ชอบเล่นกีตาร์แล้วกัน เอาง่ายๆ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่าหรืออะไรเงี้ย แต่ก็อยากจะเน้นแบบคนที่แบบอาจจะเป็นอยู่วัยรุ่นราวคราวเดียวกัน หรือเป็นมือใหม่ที่แบบมาหัดเล่นกีตาร์ตอนอายุมากแล้วอย่างเงี้ย อ่า จริงๆ จริงๆชีวิตมันไม่มีคำว่าสายนะ <laughs> จริงๆ อันนี้คือ อันนี้คือบอกเลย อืม ในทางทฤษฎี ในทางทฤษฎีนะครับ อ่า เขาบอกว่า คนเรามันไม่มีทางแก่เกินการเรียนรู้ อืม ความฝันไม่มีวันหมดอายุ อ่า อันนี้ผมชอบนะ ผมชอบ อ่า แม้ว่าในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ย มันก็อาจจะต้องดูปัจจัยหลายอย่างเนาะ บางคนมันก็อาจจะไปไม่ถึงฝันจริงๆ อืม บางคนมันก็แบบ แก่เกินกว่าที่จะทำตามความฝันจริงๆ อ่า แต่ผมชอบ ผมชอบ ผมชอบแนวคิดนี้ ความฝันไม่มีวันหมดอายุ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ คุณก็ เริ่มต้น ทำสิ่งใหม่ๆ ที่ตัวเองอยากทำได้เสมอ อ่า อันนี้ชอบ ผมชอบมาก ซึ่งผมว่ามันก็มีส่วนจริง มีส่วนจริง มีส่วนจริง เหมือนอย่างการหัดเล่นกีตาร์เนี่ย อ่า ถ้านับจากวันนี้ก็ ที่เริ่มแบบหัดเล่นแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะ ไม่ ไม่ใช่จริงจังอะไรมากอย่างที่บอก ผมก็ น่าจะประมาณสาม สามปีนิดๆนะครับ ก็พอเล่นได้บ้าง ยังไม่เก่งยังไม่อะไรหรอก ตามภาษานะครับ ซึ่ง ซึ่ง ก็พยายามต่อไป <laughs> มีความสุขกับการเล่นต่อไปอย่างนี้นะ อ่า บางทีผมก็มานั่งคิดดูผมก็นั่งแบบ แป๊บนึงเนาะก็อิจฉาแบบเด็กรุ่นใหม่ๆรุ่นหลังๆที่เขาแบบ มีโอกาสได้หัดเล่นเล่น กีตาร์ตั้งแต่ตอนอายุน้อยๆ พอเริ่มพอเริ่มโตเริ่มอะไรเนี่ย ฝีมือเขาเก่งฝีมือก็ดี เขาก็ทำให้เขาแบบ มีโอกาส ต่อยอดทางอาชีพได้อย่างเงี้ยแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่แบบ เป็นอาชีพสายดนตรีสิ่งที่เขารักอ่า ซึ่งการที่เริ่มเป็นเด็กอ่ะมันได้เปรียบไงเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งละ ไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากโดยธรรมชาติเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอ่า และอีกอย่างหนึ่งคือ การต่อยอดอ่ะมันสามารถไปต่อได้เรื่อยๆ เพราะอะไรเพราะว่า เพราะว่าเพราะว่า อ่าเวลาเราอายุน้อยใช่ไหมอืม มันสามารถขายได้อะผมพูดอย่างนี้ดีกว่ามันสามารถขายได้ ทำไมมันถึงขายได้ ก็เพราะว่าเด็กที่เริ่มโตขึ้นมาเนี่ยเขาจะเริ่มสนใจพวกเนี้ยอ่า แล้วเขาก็จะชอบติดตามผลงานของคนที่อยู่ในวัยรุ่นราวคราวเดียวกัน อาจจะมองเป็นแบบ role model เป็นไอดอลเขาอย่างเงี้ย พวกนี้มันสามารถทำการตลาดได้ไงในขณะที่แบบสมมติแก่ๆอย่างผมเนี่ย <laughs> แก่อย่างผมเนี่ยโอ้โหไปทำอะไรแบบใครมันจะมาดูวะ ใช่ไหม ไปออกเทปไปทำอะไรใครมันจะมาดูวะ แบบพอมันไม่มีใครมาดูขายไม่ได้อย่างเงี้ย การตลาดมันก็ไม่เข้ามาสนับสนุนไม่ค่อยเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วเรื่องธรรมชาติมันก็มันขายไม่ได้อะเขาจะมาลงทุนกับเราทำไมไปลงทุนกับเด็กๆอะไรอย่างงี้ดีกว่า นอกจากจะขายไม่ได้แล้วอายุการใช้งานก็สั้นอีกอ่าสมมตินะสมมติอายุผมเนี่ยผมอาจจะ เต็มที่อะ ทุกวันนี้มันใครๆก็ดังได้ใช่ไหม ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่มันก็ดังได้ใช่ไหมอ่ะสมมติวันดีคืนดีผมดังขึ้นมาอ่ะ สมมติผมผมดังขึ้นมา โอ้โหดังขึ้นมาขายได้อ่ะทีนี้มีคนเข้ามาสนับสนุนมาสปอนเซอร์ผมมาอะไรแบบนี้หลายอย่าง แต่ด้วยความที่แบบปุ๊บอายุการใช้งานผมอาจจะแบบสามปีห้าปีอย่างเงี้ยก็อาจจะขายต่อไม่ได้แล้ว คนมันก็จะไม่อยากลงทุนเท่าไหร่ไง มันระยะเวลาในการขายมันสั้น เพราะว่าบางทีสามปีห้าปีเนี่ยผมอาจจะแก่มาก หรือผมอาจจะมีแบบมีอะไรให้ทำอีกเยอะแยะอย่างเงี้ย เออ ไปเล่นแบบไม่ไหวแล้วออกทัวร์คอนเสิร์ตไม่ไหวแล้วไปรับงานข้างนอกกลางคืนติดๆกันไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย อ่าบางทีเนาะ สมมติสมมติ นี่แหละ มันทำให้แบบ ฝ่ายที่มันมีผลประโยชน์ อ่า กับการที่เราจะสนับสนุนทำนี่ปุ๊บปุ๊บ มันน้อยลง มันน้อยลง ฐานแฟนคลับเราก็น้อยลงอย่างเงี้ย เพราะว่าอะไร น้อยคนนี้มันจะมาสนใจจริงๆจะต่างกับเด็กที่เป็นรุ่นหลังๆอย่างเงี้ยเด็กๆเงี้ยสมมติไปสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบกำลังน่ารักเนี่ยโห แฟนคลับเท่าไหร่ล่ะ พ่อยกแม่ยกสายเปย์อะไรเงี้ยโอ้โห ผลประโยชน์เข้ามาเพียบ อ่าเราจะไม่เอ่ยชื่อศิลปินเนาะเราก็เห็นกันอยู่ ตามโลกโซเชียลเนี่ยอ่าตามโลกโซเชียล <laughs> โตสุด <laughs> เออนี่แหละอ่ะ อันนี้คือพูดถึงเฮ้ย เนี่ย ลืมเลยว่าประเด็นวันนี้จะพูดว่าอะไร กลายเป็นพูดไปเรื่อยเลยฮะโอเค ไหนๆมันก็มา ขนาดนี้แล้วเนาะเอาเป็นว่า เอาเป็นว่า ง่ายเลยแล้วกันเนาะอืม ถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถแบบ ไปเป็นศิลปินไปอะไรที่มันแบบทำแบบรายได้เยอะๆอะไรเงี้ย ในช่องทางหลักแต่เราก็ยังมีโอกาสอยู่ เราก็ยังสามารถที่จะแบบเป็นศิลปินแบบ ในท้องถิ่น ศิลปินแบบ อ่าอินดี้เออเรียกว่าอินดี้อย่างนี้ดีกว่า มีพื้นที่ หาเวทีหาอะไรของเราในการเล่นได้อยู่ อย่างเช่นการเล่นผ่าน ออนไลน์อย่างเงี้ยหรือว่าหาเวทีที่แบบ เป็นอินดี้ที่เขาให้โอกาสเราจริงอย่างเงี้ยมันก็ยัง มันก็ยังมีอยู่ถ้าถ้าสมมุติเราเก่งพอฝีมือดีพอ อย่างเงี้ยนะครับ อย่างเช่นอย่างผมเนี่ยบางทีผมก็คิดนะว่าเออ เดี๋ยว ออกไปเล่นเปิดหมวกดีกว่าเล่นข้างถนนบ้างตามตลาดบ้างอะไรเงี้ยขอแค่มีพื้นที่ได้แสดงออกอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นแบบ มีรายได้เข้ามาบ้างหรืออะไรบ้างเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องคิดหรือบางทีงานกาชาดจังหวัดอย่างเงี้ยผมก็เห็นนะเห็นเด็กๆเห็นเด็กๆหรือว่าผู้ใหญ่อะไรแหละ ไปเล่นดนตรีเปิดหมวก เป็นพวกเขาเรียกอะไรล่ะ ผู้แสดงความสามารถในพื้นที่สาธารณะอย่างนี้เนาะ ผมก็เห็นนะผมก็เห็นอย่างในจังหวัดผมเนี่ย งานงานจังหวัดปีที่แล้วเนี่ย ผมก็เห็นหลายคนเขาไปเล่นดนตรี บางทีก็มีทั้งแบบตัวเล็กๆนะ ตัวเล็กๆประถมอย่างเงี้ย อ่าใส่ชุดนักเรียนมาเลยยืนร้องเพลง อ่าผมก็สนับสนุนเขานะ <laughs> ตามสไตล์ตามนิสัยผมอยู่แล้ว อ่า แล้วคนแก่ผมก็เห็นคนแก่เออนั่งสีซอนั่ง อ่าอะไรล่ะเป่าแคนเป่าดีดพิณหรืออะไรของเขาเนี่ยเออผมก็เห็นเออเขาก็ทำได้เขาก็ทำได้เขาก็ทำได้ หรือบางคนก็มีไมค์ตัวหนึ่ง ลำโพงบลูทูธตัวหนึ่งอ่า ก็ไปนั่งร้องเพลงอ่าก็ทำได้ครับผมว่า โอกาสมันมีอยู่รอบตัวสมัยใหม่แล้ว มัน มันมีหลายอย่างที่เปลี่ยนไป นะครับผมก็คิดว่าสักวันหนึ่งผมก็อาจจะแบบ ไปเล่นอยู่ตรงนั้นบ้าง <laughs> เก็บบรรยากาศเก็บความรู้สึกแต่เราต้องซ้อมเยอะๆก่อนนะ ไม่งั้นเขาด่าตายเลยไม่เล่น <laughs> เนี่ยแหละครับ พอพูดถึงเรื่องนี้แล้วมันก็เออไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร คือบางทีคนเราชีวิตมัน มันไม่ได้เดินเป็นเส้นตรงเนาะถ้าจะพูดถึง มันไม่ได้เป็นเส้นตรงนะ ไม่ใช่ว่า เราจะตรงไปถึงความสำเร็จของเราเลย แต่ในระหว่างทางเนี่ยมันแบบ ออกนอกเส้นทางคดเคี้ยวโน่นนั่นนี่บ้างอะไรบ้าง บางทีแทนที่เป้าหมายเราวางไว้ตรงนั้นน่ะเราจะไปถึงเลยเนี่ยแบบตรงเลยอะ ไปไม่ถึงเว้ย เวลาผ่านไปถ้าเราเติบโตขึ้นหรือว่าแบบเรา เรียนรู้มากขึ้นมีประสบการณ์มากขึ้น เจอสภาพแวดล้อมเจอโอกาสใหม่ๆมากขึ้นเนี่ยไอ้ที่เราคิดว่าเราจะไปตรงๆตรงเนี้ย เนี่ยตรงๆแบบปุ๊บถึงเลยเป้าหมายถึงเป้าหมายมันอาจจะไม่ใช่ครับ เราอาจจะเปลี่ยนเส้นทางว่าเฮ้ยอันนี้น่าสนใจกว่าแล้วเราก็ไป ปรากฏว่าประสบความสำเร็จในเป้าหมายใหม่ นี่แล้วอันเก่าก็ลืมไปเลย เป็นไปได้นะครับ หลายคนเขาก็ใช้ชีวิตแบบนี้แหละหรือบางทีเราก็อาจจะแบบเป้าหมายเดิมนั่นแหละแต่ว่า อาจจะเดินอ้อมหน่อยมีความสุขกับการเดินทางที่มันไกลหน่อยถึงช้าหน่อย แต่ก็มีความสุขมีประสบการณ์ชีวิตได้เจอเพื่อนฝูงได้เจออะไรดีอ่าอันนี้ก็เป็นไปได้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะเลือกเดินทางแบบไหนนะครับผม อันนี้ถือว่าพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเนาะโทษฐานที่แบบลืมประเด็นที่จะคุย แล้วก็ กระโดดเลยตามเลยเอาเป็นว่า เรื่องนี้สรุปเลยแล้วกัน อย่าปล่อยให้ความฝันของเราอ่ะมันเป็นแค่ความฝัน เฉยๆโดยที่เรายังไม่ลองลงมือทำ ลองดูก่อนนะครับลองกับมันลุยสักตั้งอยากเล่นกีตาร์ผมเล่นเลยจับกีตาร์ขึ้นมาถ้ายังไม่มีก็หาวิธีไปเอามาให้ได้ จะซื้อ แนะนำก็แนะนำให้ซื้อแหละ ดีสุดซื้อเป็นของเราเองเป็นกรรมสิทธิ์ของเราเองแล้วเราจะทำกับมันทำอะไรกับมันก็ได้ จะโมก็ได้ขันคอก็ได้เปลี่ยนสายก็ได้ เปลี่ยนลูกบิดเปลี่ยน nut เปลี่ยน saddle โน่นนั่นนี่เจาะท้ายแปลงเป็นภาคไฟฟ้าก็ได้ เออ หรือว่าจะเอามันมาทุบทุบทุบ เออลองทดลองเปิดช่อง sound hole แค่นี้เจาะตรงนี้เพิ่มอีกดิเจาะตรงนี้เพิ่มอีกดิโน่นนั่นนี่อีกดิ ก็ได้นะครับเพราะมันเป็นของเรา เพราะฉะนั้นการซื้อดีที่สุดซื้อมาเลยจากนั้นเราก็ฝึกเล่น เพราะว่าการมีกีตาร์เป็นของตัวเองมันทำให้เรามีเวลาเล่น มีเวลาอยู่กับมัน แล้วก็ การฝึกฝนเราก็สามารถทำได้บ่อยขึ้นนะครับ โอเค รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ที่จะ บอกลากัน เอาเป็นว่าวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นกีตาร์นะครับ เดี๋ยวว่างๆเรามาคุยกันใหม่ เดี๋ยวรอบหน้าจะ จะพยายาม list ประเด็นพูดคุยมาดีๆ แบ่งปันประสบการณ์เนาะเออ มันจะได้ไม่หลงประเด็นไม่ออกนอกเรื่องแล้วก็ลืมประเด็นที่พูดเหมือนอย่างวันนี้อีกครับผมเอาเป็นว่าขออภัยไว้ก่อนแล้วกันเนาะรอบนี้เนาะ อ่าถ้ายังไงก็บอกเล่าแบ่งปันเรื่องราวกันได้ครับ อ่า สนใจเรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้ พูดคุยกันเนาะตามภาษา คนหัดกีตาร์ดีกว่า ฝีมือผมก็ได้เท่านี้เลย อ่าไม่ได้คนเก่งอะไร เป็นแค่คนที่อยากเล่นกีตาร์ตอนที่แบบ อายุพอสมควรแล้ววัยทำงานแล้วอย่างเงี้ย ครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ